สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย มาแฟนคลับสายฮานอยเฮาบาดนี้ผู้ที่ล่อค่อย ผู้ที่ล่อค่อยเฮาไปก่อนลาวพัฒนามื้อนี้ผู้ใดสิไปกับซองสุวรรณเพราะว่าของซองสุวรรณเมื่อวานแตกไปสามรอบจุๆนะคะ อ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเขามีลุ้นแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะคันผู้ใดได้มาเห็นคลิปนี้ขอให้ยาวๆปังๆสี่รอบถึงห้ารอบวันนี้เนาะสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ฮานอยอ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สี่กับหก สองตัวสี่หางไม่ให้เยอะ แค่สี่หางทุกคนให้สี่หางพ่อแม่พี่น้องใจขนาด แล้วก็ไปคนละหลายรอบ สองตัวสี่หางก็จะมีเอ่อวิ่ง เออสองตัวสี่หางสี่ศูนย์ สี่หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหกสามตัว สามหาง สามตัวก็จะมีสี่ หกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่งหกหกสี่ สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเด้อค่ะสามตัวเน้นสองหางหกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่งเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเพราะว่าของเพื่อนเขารอบกาซาดสี่เจ็ด และต่อด้วยรอบสามัคคีสี่สี่ปิดท้ายด้วยรอบ วี ไอ พี สี่แปดเข้าตรงๆตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณ ไปต่อมือนี้เงาๆจุๆกับขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาได้ไปรอบสามัคคีเขาตรงๆแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดจะตามของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หาง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าหนึ่งเก้าสองเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเจ็ดเก้า สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าสอง สามตัวไหนเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเจ็ดเก้าสอง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มค่ะเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม ได้ไปรอบเฉพาะจิตสองสี่สี่สองเขาตัวเน้นตัวจอ ผู้เพิ่นหาได้ก็มีคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องรอบเฉพาะจิตเนาะผู้บ่มีก็บ่มีอะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยสามกับห้าสองตัวสี่หาง สาม สามศูนย์สามหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมีสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามสามห้าสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สามหนึ่งสามสามหนึ่งห้าศูนย์สามตัวเน้นหางเดียว สามห้าศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามกะเข่า เข้าเอ่อสี่สองสองสี่บ่ได้เข้าตัวเน้นเข้ารอบเฉพาะจิตคือกันพ่อแม่พี่น้อง เอารอบเฉพาะจิตจะหายากเนี่ยต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ กันผู้ใดสิตามของดารามาดามมื้อนี้มาไปนำกัน มาดามให้อันเทิงลาวกับมีแปดเนาะฮานอยก็มีแปดมื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิเข้าสิปังสิหมานบ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดามให้รูดแปดเนาะ ลาวพัฒนาก็ให้แปดเด้อพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ มาดามให้วันนี้รูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยแปดเม็ดเดียว สองตัวสี่หางแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเบิ้ลแปดแปดสามตัวสามหาง แปดแปดเก้าแปดแปดศูนย์แปดแปดสองสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่แปดเก้าแปดศูนย์ สามตัวกันเน้นสองหางพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมติดเบิ้ลไว้ในเด้อแปดแปดเม็ดเดียวเนาะ สามตัวเน้นสองหางแปดแปดเก้าแปดแปดศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะแล้วไปต่อเป็นของ แมวน้อยนำโชคของแมวน้อยนำโชคกลับไปสองสี่สี่สองคือกันเข้าตัวเน้นตัวจ่อไปรอบเฉพาะจิตพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานไปแต่รอบเฉพาะจิตเนาะ ว่ามันแม่นอยู่นั่นล่ะว่ามันเบิ่งคักอยู่เด้อคัน คันหลุดอีกก็ค่ะกราบขอโทษขออภัยเด้อคันสิหลุดแต่ของแมวน้อยนี่ก็เกินไปแล้วมาดามเจ้า พอเช้าทำงานแล้วเจ้าสงสัยอัน อัน ตัวเลขของเจ้ามันสิขึ้นสูงแล้วแล้วมึงส่ง <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวแมวน้อยนำโชคเข้าไปรอบเฉพาะจิตสองสี่สี่สองวันนี้ถ้าใครจะตาม ของแมวน้อยนำโชคให้มามื้อนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย แปดกับสามสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสองแปดสองสาม สามแปดสามสี่เบิ้ลก็ ตัวกันค่ะตัวกันตัวกันจะเป็นสามเก้าสามตัวสองหาง เก้า สองสาม เก้าสองแปดสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่ แปดสองแปดสองสามสี่สามสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าสองสามแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้า ก็ได้ไปหนึ่งรอบมีแต่ผู้ไปรอบเฉพาะจิตมาเป็นตะเลียตนผู้หาบ่ได้แท้น้อเนาะ เป็นตะเลียตนผู้หาบ่ได้แท้น้อเนาะสามรอบ สุดท้ายบ่ผ่านนี่เพราะว่าทุกทุกท่านจะไปแต่รอบ อ่าพิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะค่ะเนาะสามรอบเข้าใจอยู่พ่อแม่พี่น้องอ้าวมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับของ เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยหกกับแปดสองตัว สี่หาง หกแปด หกเก้าแปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง สามตัวก็จะมี หกแปดเก้าหกแปดศูนย์หกหกแปดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ แปดเก้าแปดศูนย์สามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ หก หกแปดเก้าหกแปดศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของ เลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของช่อเชษชัย บ่าวน้อยหน้ามนต์คนรูปหล่อคือบ่ไปเนาะมื้อนี้ช่อเชษชัยเมื่อวานคือบ่ไปมื้อนี้ไปใหม่เด้อมื้อนี้เด้อ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ ชอแช่ใจให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สองสาม สองสี่ เบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่ ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สองสาม สองสี่ สามตัวเน้นสองหาง ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่เด้อแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกพารวยอ้าวล็อกจิกกับบ่ไปเนาะเลขล็อกจิกกับบ่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องวันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยสองกับสี่สองตัวสี่หางสองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสี่สามเบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหางสองสี่หนึ่งสองสี่สามสองสองสี่สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สองสามสี่หนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวสองสี่หนึ่งแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยกราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปฮานอยกันสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอย